นี่ครับ วิธีขึ้นกับดักหมู สลิงนะครับ ล็อกไว้กับต้นไม้หรือว่า เสาไว้ครับ ล็อกไว้เลยนะครับ นี่เป็นขนาดกับดักแปดนิ้วนะครับ นี่ครับ นะขึ้นก็อย่างนี้ครับ นะ ที่มันไปมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นโซ่ นี่เราก็ งอไว้แล้วก็ปึ๊บนี่ นะครับ ใส่ สลิงให้มันอยู่พอดีหัวน็อตนะครับ จะลั่นง่ายครับเนี่ยครับ นี่ครับ จับมาปั๊บ ให้มาจับนี่นะครับ พอดึง ขดแล้วดูนะครับ ดูตรวจเช็คดู แล้วก็ปล่อยเลยครับ ปล่อยมันนะครับ มันก็ล็อก เบอร์สิบ ส่วนท่อนะครับ ที่บากไว้ให้นะ ใส่ไว้อย่างเงี้ย ใส่ให้มันตรงกับ พี วี ซี ขุดฝังนะครับ แล้วก็พาง เดี๋ยววิธีการขุดดูใน YouTube เลยครับ อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ โซ่ไปอย่างนี้ นี่เป็นหนึ่ง เห็นไหม ขนาดขนาดแปดนิ้วนะครับ ที่หมูจะติด ดีที่สุดก็แปดนิ้วครับ หกนิ้วก็แล้วแต่งบประมาณ พอได้ใช่ไหมครับ จับไว้นี่เลย นะครับ ดูปั๊บดู เช็คดูนะครับ นี่ ให้พอดีหัวน็อตนี่ดีนะครับเนี่ย ก็ล็อก สปริงขนาดสองมิลนะครับ ความยาวเมตรห้าสิบผมจัดให้แบบ ฝังไว้ข้ามปี เดือนสองเดือนก็ ก็เรียบร้อยครับ ไม่ต้องไป เดี๋ยวยาวน้ำทดสอบให้ดูนะครับ กดน้ำครับ กดน้ำนี่มีน้ำนะครับ นี่ครับโดนนะครับ เรียบร้อยนะครับดูการรัด นี่ครับ การรัดครับ ไม่เหลือ เรียบร้อยอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่เหลือครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สนใจก็ ติดต่อ ID line มาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก เก้า หนึ่ง เก้า แปด ห้า ครับ